สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาดูดูอ้อยนะครับ นี่ครับ ทีมงาน ทีมงานขายอ้อย ขายน้ำอ้อยคั้นสดนะครับ นี่ครับ น้ำอ้อยคั้นสดนะครับ นี่รถเหาะนี่เป็นอ้อยนะครับ อ้อยที่ไปเอามาเมื่อวาน อ้อยที่เราไปรับมานะครับ ตอนนี้กำลังแพ็คแพ็คของครับ ขายพันอ้อยด้วยนะครับ ขายพันอ้อยด้วย ใครจะมาสั่งซื้อก็สั่งนะครับนะครับ ส่งแฟลชเอ็กเพรสนี่นะครับ แม่ค้าของเรา จะมาดูวิธีการขูดอ้อยนะครับ วันนี้ แล้วก็พอดีแม่ค้าเขาส่งพันอ้อยขายด้วยนะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ใช่พี่พันอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ต้นตาหนึ่งบาท
พันอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับ
สิงคโปร์สองบาทพี่
อ่าเอาบอกบอกราคาเพื่อนๆใน YouTube หน่อย
จ้าพันพันอ้อยคันน้ำแล้วพี่ สุพรรณห้าศูนย์ข้อตาละหนึ่งบาท
อ่า ครับผม
หนึ่งบาททำเป็นเงินได้จ้ะ
อ่าสุพรรณห้าศูนย์นะครับ
จ้ะ
มีอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อ้อย อ้อยคั้นน้ำมีสองพันนะพี่ มีสิงคโปร์ด้วย
อ๋อ มีสิงคโปร์ด้วย สิงคโปร์ขายยังไงครับ
ข้อตาละสองบาทค่ะพี่
อ๋อ ก็ตาละสองบาทนะครับ
จ้ะ
ใครชอบอ่าสุพรรณห้าศูนย์ ใครชอบสิงคโปร์ก็สั่งได้นะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ ในในเฟซก็ได้ครับ ในเฟซ
อ่าเพจเอฟออนบรรทาดีค่ะ
อ่าเอ็มออนวันทาดีนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง
พี่ลอง
นะครับ วันนี้ผมก็จะมามาดูนี่แหละครับ มาดูวิธีการขูดอ้อย มาเอาอ้อยด้วยนะครับ วันนี้ นี่ครับ ทีมงานรถสองสามคันเลยครับ
สายหวานพี่สายหวาน
นี่นะครับ สายหวานสายหวาน สายหวานเชิญทางนี้ พิกัดก็ร่มเกล้านี่แหละครับ ห้าสิบแปด เดี๋ยวมาติดตามดูว่าเราจะขูดอ้อยยังไง นี่นะครับ เราจะมาลองเครื่องกันดู คั้น คั้นสดๆเลยครับ เอาปิด เออ เปิดแล้ว เปิด เปิดโชคแล้วบ่โอเค
ออกจะหนามาอยู่
นี่นะครับเจ้านี่มาลองมึง
เอาล้ำได้เด้
อ่า ลำเลย
ว่า
บ่ทันได้ปรับเด้ อ่าลองมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันปรับก่อนโอ้ดีเลยปรับได้พร้อม
ใช้น้ำไงเหรอ
โคตรสวยเลย
นั่น
บ่ไหว ปรับอันฝืดโพด เอาไหม ปรับขายออกก่อนบ่
เออลืม
นี่
เดี๋ยวมันติดแตกเด้
ญาติว่าอยากใช้ลำไงนี่แหละ
แต่ว่าผมก็บ่รู้เด้ ผมก็เลยอยากลองเหมือนกันนะนะพี่
อืม
ใครออกเนาะตายเลยเนาะ
อ่า เนี่ยครับ ไหวแล้ว โอ้บดดีขนาดเลย
พามาพาไปว่า
บ่พาเลยได้ได้
ใช่ได้ยินบ่
ได้ไปเลย
มันต้องได้เลยได้
ขายขายขาย โอ้แห้งเลยตอนนี้
แต่ว่าของจะมันแห้งเดียวน้ำทุกอะไรอะไร
ปิดก๊อกไป
เขาก็ว่าเปิดคอยก็คอยก็ว่า
อ้าว ไหลแล้วไหลแล้ว
น้ำคืออะไรที่การปิดฟังว่าหมดเลยนะว่าแต่ว่าคนนี้บ่เคยใส่เขาการันตีว่าถูกนะพี่เขาต้องลองกันมาล่ะ
อ๋อ
น้ำออกเลยพี่
อ่า เอามันคือว่าไหลฮะ
คอยก็ว่ากันเลยอยู่นี่
ก๊อกก๊อกเขาคือไหลซ่าแต่ก๊อกเขา
เขาเขาพิสูจน์มาได้ เพราะมันหน่อยๆเลยมึงน้ำข้างล่างกูน่ะนี่น้ำข้างล่างพี่
เออพอกัน
ปิดปิดพ่อ
โอ้อ้อยไหล
ปิด
มันล้นแล้ว นี่ครับเอามาเบิ่งวิธีปอกอ้อยนะครับ นี่ขูดอ้อยพ่อค้าเพิ่นกำลังปอก ตัดปลายมันออกครับ นี่แหละ นี่ ใส่กีวีครับปอก ปอกเปลือกมัน นี่ครับ ปอก บ่เป็นตายากปานใดเนาะ ปอกง่ายๆ นี่
บอกทรงโลละสิบบาทพี่
อืมมีทรงน้ำนะครับโลละสิบบาท ปอกทรงพร้อม วิธีปอกอ้อยนะครับเนี่ย นี่ ตัดครึ่ง โอ้ได้เร็วอยู่ ปอกแล้วล่างหมดครับเนี่ยครับ
บัวครับ
เออ
ล่างแน่ก็ดี
แมน
แล้วแล้วแต่มากครับพี่
แล้วแต่มักแล้วแต่สูตรไผกับสูตรไผเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ปอกได้เร็ว ใส่กีวี กีวีตัวหนึ่งจากบาทครับ ตัวละจากบาท
เอ่อแปดสิบเก้าสิบบาทเนี่ยพี่
อ๋อ
ขายพร้อมเลยขายหมดกี่ปีเลย
<laughs> ขายเพิ่นมีขายพร้อมนะครับขายมีทุกอย่างเลย ส่งพัน ขายพัน ขายลำอ้อย
ซ่อมซ่อมเครื่องน้ำเยอะ
ซ่อมเครื่องน้ำนี่ครับสร้างครับเนี่ย
เหนียว
นี่โอ้ จวดจวดเลย ตัดเครื่องนะครับ ที่ไง
ตัวร้องกว่าเป็นสแตนเลสพี่
อ๋ออ๋อ
จะ ดูดี
อันสแตนเลส มันก็ดีปอกสองคนละมันได้เร็วดี ตอนบ่ายเพิ่นก็ออกขายแล้วครับเนี่ย นะครับ สามนาที ห้าหกลำ บอกง่ายๆนี่ ปลายมันเพิ่นก็ตัดออกนะครับ มันต้องเสียดาย มันมีความหวานบ่ปลายมันครับ
มัน ทำอยู่ ให้ได้สีมันทำพี่
อ๋อเฮ็ดให้สีมันค้ำ
ครับ
สีมันบ่สวยเนาะ
เนี่ย
ความหวานก็น่าจะหน่อย
อ๋อเอาไปปลูกต่อ
อ๋อไปปลูกต่อได้ ไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ ขาย ทดลอง เฮ็ดลองเบิ่งครับ อาชีพใหม่ สำหรับคนอยากออกจากงาน ค้นหาอาชีพ บ่ บ่ต้องเป็นลูกจ้างเขา เป็นเจ้านายตัวเองเลยครับ เฮ็ดเองครับ นั่นล่ะก็พิจารณาเบิ่งครับเบิ่ง ฝากไว้ในเด้อครับ แซ่บนัวครัวบ้านผม ไปได้แล้ว
ไปได้ไปได้
เทสน้ำอ้อยสด
ได้อยู่ได้อยู่
ไป
โอ้ไหวอะ
ไหวอยู่นะน้ำมากเลย
อ่ามาเลยปะ
เอาไหวอยู่
<laughs> มันจะเอาสายรุ่นนี่อะพี่ น้ำอ้อยสด ไหลบ่น้ำไหลบ่
ไหลไหลไหลแห้งไหมวะ
เครื่องไหม
วิ่งอีกรอบ
ยังกึกกึกอ่ะ
พอพอเป็นอย่าง
เนาะ
ครับ เป็นธรรมชาติของมัน
อย่าอย่าเอามือเข้าไปแง่นะพี่
โอ้ไหลดีไหลดี
คันอ้อยคันอ้อยสั่นนะให้เอาอ้อยทาง
โอ้แห้ง
เครือเครือเครือ อ่าน คือว่าเขา
บ่ว่าดอก บ่ไทยเอาถังขยะเนาะ
อืม
นี่นะครับ อ้อยที่คั่นเมื่อกี้นะครับเบิ่งสีดูคุณ
สวยงาม
สีสวยงามมากเลย ประมาณเจ็ดกิโลครับได้ประมาณ สิบ
ยังไม่หมดนะ
สองขวดยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมด
นี่ครับอยู่ในนี้ก็มี นี่แม่ค้ากรอกไว้แล้วครับ
ส่งลูกค้า
เป็นเงินแล้วครับส่งลูกค้าแล้ว เป็นเงินแล้วครับเนี่ย นี่ครับประมาณเจ็ดกิโลครับเมื่อกี้ อ้อยเจ็ดกิโลนะครับ
อันนี้ขวดเลย
เราก็ได้ทดลอง เครื่องไปเรียบร้อยโอเคนะครับอ้อย โอเคนะครับคั้นโอ เบอร์โทร เบอร์โทรไหมคะขอเบอร์โทรหน่อยไหมคะเพื่อ
ศูนย์เก้าสี่
อ่าศูนย์เก้าสี่
เก้า เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่
หนึ่งห้าสี่หนึ่งค่ะ
หนึ่งห้าสี่หนึ่งนะครับ
เอ็มอ้อย
เอ็มอ้อยคั้นสด นี่นะครับ
พร้อมส่ง
พร้อมส่งนะครับโทรสั่งได้
ใกล้ใกล้ใกล้กันแล้วไก่ มันบดสดได้ทำไปส่งไก่
แมน ส่งเนี่ยเขต
จังหวัด
ร่มเกล้าเนี่ยนะครับ
จังหวัดตรัง
ป๋า
มาสั่งผลไม้บ่เป็นโซโลตู้ไปแล้วที่สวนปะล่ะ
<laughs> ปานมาได้ตังก็มี
แล้วจ้าส่งส่งให้หนูหน่อยพะนะพี่มาแล้วโอ๊ย
ปา ด
เอาลงในเพจนะ
มันนี่คุ้มค่ารถบ่ล่ะ
ใส่ใส่รถตู้ไปพี่รถตู้พี่ผ่านหน้าบ้านแถวนั้นไหมกว่าวัน
อ๋อ
อันนี้อันนี้ดันในเพื่อนได้ซื้อได้นี่แต่ว่ากับบ่ได้ส่งมันมันบ่บ่กลุ่มสดไหมพี่
อ่า อ่า เพิ่นออกทั้งผัวทั้งเมียเลยครับนี่รถสองคันนะครับ รถอ้อย ต้องการ เอาไปคั้นก็มีนะครับเพราะว่าพี่เขาเข้าสวนด้วย
อันปลูกนี่
อ่า
สี่กิโล
ขอบคุณครับ คนอีกคันหนึ่งเพิ่นเตรียมพร้อมแล้ว อันนี้มาทดลองครับ วัน พุละวันเสาร์อาทิตย์เจอกันครับ ที่ กรมที่ดินนะครับหน้ากรมที่ดิน
เออ
ร่มเกล้าครับ โอเค